ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายปาทกถาธรรมในวันนี้เป็นการบรรยายเรื่องทศพิษร,ราชธรรมต่อจากครั้งที่แล้วมาโดยจะมาถือว่าเป็นปีแห่งทศพิษรราชธรรม จึงได้บรรยายเรื่องนี้โดยเจตนาเดือนละครั้งติดต่อกันทศพิษ <c oughs> ราชธรรม <c oughs> เป็นธรรมะสำหรับพระราชาในการทำให้มหาชนร้องออกมาว่าพอใจพอใจรมราชา แปลว่าพอใจหรือความกำหนัดยินดีเมื่อพระราชาประกอบไปด้วยทศพิตราชธรรมโอกาสที่มหาชนจะร้องออกมาว่าพอใจพอใจนั้นก็เป็นไปได้โดยสมบูรณ์และทศพิตราชธรรมนั่นเอง เป็นธรรมหรือหลักธรรมสำหรับมหาชนดำเนินตามเพื่อเกิดความมีฝามีตัวและถูกฝาถูกตัวจนกระทั่งว่ามีธรรมะเสมอทั่วกันไปหมดเืทั้งหมดนี้ จักเป็นไปเพื่อความมีศีแธรรมดีมีความสุขสวัสดีมีความมีสันติสุขส่วนบุคคลมีสันติภาพของสังคมหรือของประเทศหรือของโลกวันนี้เป็นการบรรยายข้อที่ห้าของทศพิธรราชธรรมนั้นมีชื่อ ว่ามัถวะหรือมัถวังในภาษาบาลีโดยภาษาไทยก็คือ,อความอ่อนโยนเมื่อถามขึ้นว่ามัถวะคืออะไรโดยภาษาคนหรือภาษาไทยก็หมายถึงความอ่อนโยนต่อบุคคลอื่น ในทางสังคมเป็นมนุญ,ญาตอันบุคคลในสังคมจะพึงประพฤติต่อกันเพื่อผลดีทางสังคมแต่ถ้าเมื่อกล่าวโดยทางภาษารรมแล้วมีความหมายกว้างขวางม,มากหมายถึงความสามารถอ่อนตามพ่อนตามหรือน้อมไปได้อย่างดี คือให้เกิดการผสม,มประสานกันอย่างดีน้อมไปได้เป็นอย่างดีเปลี่ยนไปได้เป็นอย่างดีทั้งในทางวัตถุมันก็เปลี่ยนไปอย่างดีทางกายก็อย่างดีทางวาจ,จาก็อย่างดีทางจิตก็อย่างดีแม้ทางสติปัญญาก็อย่างดีเป็นการอ่อนโยนคืนน้อมไปได้ในทางแห่งความดี ในทางการงานและต่อบุคคลแก่บุคคลทุกระดับทุกระดับแห่งชีวิตไม่มีระดับใดที่ควรกระด้างธรรมะนี้อยู่ในรูปของเมตตากรุณามุติตาอุเบกขาที่แทาจริงจะเป็นเหมือนกับน้ำดับไฟในทางวิญญาณ คือความอ่อนโยนที่ดับความโกรธความกระด้างของผู้อื่นได้ราศจาการขัดแย้งใดๆที่ควรนึกถึงเป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธองค์ในการประกาศศาสนาพระพุทธองค์ทรงถืงถอหลักว่าตถาคตไม่กล่าวคำขัดแยง้ง กับบุคคลใดๆในมนุษย์โลกเทวโลกมาราโลกพรหมโลกในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณะพรา์จึงไม่เกิดการกระทบกระทั่งใดๆเขาสอนกันอยู่อย่างไรก็ไม่เพิกถอนหรือขัดแยง้งแต่จะกล่าวสิ่งที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปให้เลือกเอาเองโดยลักษณะที่อ่อนโยน เขาสอนเรื่องนรกสวรรค์กันอยู่อย่างไรนรกใต้ดินสวรรค์บนฟ้าอย่างไรก็ไม่ทรงขัดแยง้งไม่ทรงเลือกถอนแต่ทรงแสดงนรกผิดชัดกว่าคือทำผิดทางอาญตน,นะตาหูจมูกลิ้นกายใจสวรรค์ที่นิ่มนวลกว่าคือการกระทำที่ถูกต้องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ <c oughs> ให้เลือกเอาเอง <c oughs> ไม่มีการกระทบกระทั่ง นี่ก็เรียกว่าลักษณะแห่งความอ่อนโยนในการประกาศาศาสนาไม่เหมือนภาษาสดาของบางศาสนาซึ่งกล่าวอย่างปราศจ,จากความอ่อนโยนเป็นการขัดแยง้งทำให้มีอุปสรรคเกิดอันตร,รายถึงแก่ชีวิตก็ยังมีนี่ขอเห็นนึกถึง <c oughs> คำโบราณที่เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำว่า ไม้อ่อไม้อ่อน,นบ่าหอนหักมมนมก็มันอ่อนโยนมันอ่อนโยนมันก็หักไม่ได้ไม้อ่อไม้อ่อนว่าหอนหักมันลู่ไปได้ตามลมมันไม่ต้องหักหรือว่าถ้าจะเอาความแข็งเขาว่าก็นึกถึงการที่ว่าจะดักหักลำพระ,ะด้วยหัวเขา่าจะมีผลเป็นอย่างไร จะใช้ความแข็งกระด้างและหักลำพราโดยหัวเขาจะมีผลเป็นอย่างไรถ้าใช้ความอ่อนโยนด้วยคุณกลโนบายอื่นๆมันก็จะได้ผลเป็นอย่างแนบเนียนเรียบร้อยความอ่อนโยนนี่เป็นลักษณะแห่งความสูงคิดดูเถิดว่าถ้าไม่สูงมันก็อ่อนไม่ได้ มันต้องสูงพอมันจึงจะอ่อนได้มันจึงเป็นลักษณะแห่งความสูงมีความสูงอยู่ในตัวมันอ่อนได้อยู่ในตัวจึงจัดว่าเป็นลักษณะแห่งความสูงอย่าเห็นความอ่อนโยนเป็นความต่ำต้อยหรือผ่ายแพ้ใดๆเลยคนที่จองหองนั่นเพราะมันร้ายความสูง มันไม่มีทางจะสูงอย่างอื่นก็หาทางออกด้วยความจองหองแล้วผลจะได้เป็นอย่างไรก็คอยคิดดูมองดูก็เห็นได้โดยง่ายแต่มันร้ายความสูงมือนก็จองหองมันก็อ่อนโยนไม่เป็นมันดูให้ดีจะเห็นได้ไม่ยากว่าสัตว์พาหันะสัตเลี้ยงทั้งหลายก็ยังชอบความอ่อนโยน ความอ่อนโยนทางกายทางวาจาคือมีกิริยาท่าทางอ่อนโยนมีวาจานิมนวลสัตว์เลี้ยงทั้งหลายยังชอบใจสุนัขและแมวเห็นอยู่อย่างง่ายๆบทเรียนท่านเด็กเรียนเรื่องโคน,นันทวิสารก็น่าจะมาทำไหวในใจว่าแม้แต่สัตว์เลี้ยงทั้งหลายก็ชอบวาจาที่อ่อนโยน มันทำให้โลกนี้มีความนิ่มนวลงดงามมัทวะความอ่อนโยนมีสัญ,ญลักษณ์และเป็นปัจจัยแห่งมิตรภาพที่มีอิทธิพลสูงความอ่อนโยนเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งมิตรภาพที่มีอิทธิพลสูงกว่า ความกระด้างการกันเชยการค่มขี่เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุให้เกิดขึ้นและเป็นเครื่องรักษาไวาซึ่งอิทธิซึ่งมิตรภาพอย่างที่มีน้ำหนักมากแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราดูให้ดีมันยังมีเรื่องไม่ตรงไม่สื่อตรง คือความอ่อนโยนที่เป็นอุบายหลอกลวงหรือความอ่อนโยนด้วยอำนาจของกิเลสไม่ใช่ความอ่อนโยนด้วยความบริสุทธิ์ใจมีความสุภาพอ่อนโยนของคนบางพวกเป็นเพียงการเล่นละครเล่นละครแต่ต่อหน้า แล้วก็สอนใทนทําการอย่างเป็นิให้ให้กระทากันอย่างเป็นกิจลักษณะในสมาคมชั้นสูงนั่นแหละไม่ยกเว้นโดยที่จิตใจแท้จริงไม่เป็นเช่นนั้นแต่ก็สแสดงลักษณะสุภาพอ่อนโยนสุภาพอ่อนโยนความหลอกลวงเช่นนี้ยังมีอยู่ในโลกแทบจะทั่วไปทั้งโลกคอนี้ต้องขอยกเว้น อย่าเอามารวมเข้ากับคำว่ามัทธวะหรือความอ่อนโยนนี่เลยทีนี้ก็จะพิจารณากันให้ลึกลงไปโดยภาษาธรรมก็จะไปถึงความอ่อนโยนในทางจ,จิตใจข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรทราบแก่พุทธบริษัททั้งหลาย กระทั่งนักจิตวิทยาดังที่ปรากฏอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อบรรลุจะตุทชาญคือการทำสมาธิจนบรรลุจุจดอยากจะตุทชาญหรือรูปรชาญที่สี่แล้วจิตมีลักษณะอ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงานมุทุอ่อนโยนกรมมิโยควรแก่การงาน หลังจากวันลุจะตุทชายานจิตมีลักษณะอย่างนี้คือนิ่มนวลอ่อนโยนควรแก่การงานที่จะน้อมไปได้อย่างไรน้อมไปเพื่อยานอันสูงขึ้นไปคือวิปัสสนาญาณอย่างไรก็ได้ดังที่กล่าวว่ามีจิต <c oughs> อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงานแล้วพิกษุนั้น็น้อมจิตไปเพื่อ อุเพนิวาสานุสติยานเป็นต้นแต่จุดตูปปาตยานเป็นลำดับกระทั่งถึงอาสวัคยยานจิตต้องอ,อ,อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงานเป็นกรรมนิยะแล้วจึงจะสามารถน้อมไปได้เป็นลักษณะจิตภายหลังการบรรลุจจตุถชาญไม่ใช่เป็นจิตที่แข็งทื่อตามที่มักจะเข้าใจกัน จิตที่เป็นสมาธินั่นแหละเป็นจิตที่อ่อนโยนที่สุดนิ่มนวลที่สุดควรแก่การงานที่สุดเหมาะทุกอย่างตามที่ควรจะเป็นอย่างไรในเรื่องทางจิตในการงานทางจิตลักษณะอย่างนี้ <c oughs> เปรียบเหมือนกับขี้พึ่งหรือดินเหนียวก็ได้ ทำแล้วได้ที่อ่อนโยนที่พึ่งอ่อนตัวได้ที่จะปั้นเป็นอะไรก็ได้ดินเหนียวอ่อนตัวดีแล้วได้ที่ดีแล้วพร้อมที่จะปั้นเป็นอะไรก็ได้นี่ความหมายเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีความอ่อนโยนก็ไม่เหมาะที่จะปั้นหรือดัดแปลงรูปให้เป็นอะไรสามารถจะน้อมจิตที่อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่การงาน ไปสู่ยานที่สูงขึ้นไปคือวิพัสนาญาณต่อจากสมาธิจนกระทั่งชนะก <c oughs> ิเลสตามลำดับตามลำดับมีระดับสูงสุดอยู่ที่ชนะอาหังการะมะมังการะมานานุสัยคือความชินแห่งกิเลสที่เป็นเหตุให้ถือตัวว่าตัวกู้ ถือตัวว่าของกูนี่ต้องมีจิตที่อ,อ่อนโยนอ่อนโยนควรแก่การงานจึงจะน้อมไปได้เนี่ยขอให้นึกถึงว่าคำว่า,าอ่อนโยนในทางจิตนี่มีความหมายอย่างนี้แม้ไม่เกี่ยวกับสังคมโดยตรงก็โดยอ้อมสามารถที่จะชนะกิเลสในภายในสามารถจะชนะ บุคคลภายนอกที่เป็นอันธพาลเป็นยักษ์เป็นมารถ้ากันทั้งว่าชน,นะอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ตามที่จะจ้องละเสียแม้ในชีวิตปัจจุบัน <c oughs> ดูให้ดีแม้ในชีวิตปัจจุบันนี้นเราแต่ละคนละคนมีหน้าที่การงานหลายอย่างหลายชนิด คล้ายๆกับเล่นละครซึ่งเปลี่ยนฉากเปลี่ยนตัวเรื่อยอันเดี๋ยวมีลักษณะที่จะต้องทำเป็นวิดามันดาที่ดีเดี๋ยวเป็นบุตรภรรยาที่ดีเดี๋ยวเป็นเพื่อนที่ดีเป็นมิตสหายที่ดีเดี๋ยวก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีเดี๋ยวก็จะต้องเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาที่ดีจะเป็นครูอาจารย์ที่ดีเป็นสิทธิ์ที่ดี มีลักษณะที่ต้องเปลี่ยนจิตใจให้เหมาะสมอย่างนี้อยู่เสมอไปถ้าจิตแข็งกระด้างแล้วมันจะเปลี่ยนได้อย่างไรจะเปลี่ยนได้รวดเร็วอย่างไรจะเปลี่ยนได้ทันแก่เวลาอย่างไรมันต้องเป็นจิตที่อ่อนโยนนิ่มนวลควรแก่สมาธิควรแกร่แการงานคือมีคุณธรรมของสมาธิสมบูรณ์หมายความว่า บริสุทธิ์จากกิเลสรบกวนตั้งมั่นเข้มแข็งแล้วก็อ่อนโยนอ่อนโยนควรแก่การงานเมื่อทำหน้าที่บิดามารดาแล้วคนก็ยังจะต้องทำหน้าที่บุตรปัญญาเพราะว่าเรามีเบื้องบนเป็นบิดามารดามีข้างล่างเป็นบุตรปัญญามีข้างเคียงเป็นมิตรสหายมีข้างบนเป็นผู้บังคับบัญชาสูงขึ้นไปจนกระทั่งบุคคลสูงสุดมีข้างใต้ ข้างล่างเนี่ยเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจนถึงต่ำสุดจะเป็นอาจารย์ที่ดียังทีจะต้องเป็นศิษย์ที่ดีในบุคคลคนเดียวกันนั่นหันไปทางโน้นเป็นอย่างนี้หันมาทางนี้เป็นอย่างนี้เขาจะต้องมีใจิตใจที่อ่อนโยนมีความอ่อนโยนทางจิตสามารถจะเปลี่ยนภาวะแห่งจิตได้ตรงตามที่ควรจะต้องการและได้อย่างดีที่สุด นี่แหละคือประโยชน์ของความอ่อนโยนจะเปลี่ยนแปลงอย่างเหมาะสมอย่างสละสลวยควรแก่การงานโดยแท้จริงเพราะว่าความมีจิตอ่อนโยนตามหลักที่กล่าวแล้วนั้นอำนวยให้จึงขอให้ท่านทั้งหลายพยายามให้เกิดความถูกต้องด้วยการที่มี ความอ่อนโยนความเหมาะสมที่จะเปลี่ยนได้ทุกสถานการณ์ในส่วนต้นและที่เกี่ยวกับบุคคลอื่นถูกต้องทางวัตถุมันก็วัตถุอ่อนโยนมันก็ดีถูกต้องทางร่างกายร่างกายอ่อนโยนนก็สบายกว่าร่างกายแข็งกระด้าง อ่อนโยนทางวาจามัมนก็สําเร็จประโยชน์อ่อนโยนทางจิตก็ยังที่กล่าวแล้วอย่างที่กล่าแลวาลาแล้วว่าเปลี่ยนไปได้ในญาณอันสูงขึ้นไปมีสติปัญญาชนิดที่ไม่แข็งทื่อมีสติปัญญาที่อ่อนโยนไปได้ตามสถานะแห่งเหตุการณ์เหมาะสมแก่การงานนั้นนันเหมาะสมแก่บุคคลน,นั้นนันนี่คือลักษณะของความอ่อนโยน สรุปเป็นอานิสงส์ได้อย่างนี้ดีทั้งนั้นอ่อนโยนแล้วทางวัตถุก็ดีทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางจิตก็ดีทางสติปัญญาก็ดีแต่และดูความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือความแข็งความแข็งแรงแความอ่อนโยนนี่จะเปรียบเหมือนกับความแข็งของน้ำน้ำเนี่ยมีความแข็งยิ่งกว่าโลหะ เหมือนน้ำถูกบีบอัดลงไปไม่มีทางที่จะหลีกไปทางไหนได้และมันมีความแข็งยิ่งกว่าโลหะเพราะโลหะยังบุบลงไปได้น้ำมันบุบลงไปไม่ได้นี่มันมีความแข็งเหมือนกับความแข็งของน้ำซึ่งมีความอ่อนอย่างที่สุดแต่ถึงอย่างไรก็ดี <c oughs> สามารถสร้างความกลมกลืนสมัครสมานสามัคคี กันด้วยความอ่อนโยนสร้างความสามารคีและรักษาไว้ได้ด้วยความอ่อนโยนอยากจะเพิ่มอสุภาษิท์ขึ้นมาอีกอสักบรรทัดหนึ่งแทนของเก่ามของเก่าที่ว่าแข็งดังเหล็กเงินง้างอ่อนได้ดังใจอะขอแทนด้วยบทใหม่ว่าแข็งดังเหล็ก มัททวะงางอ่อนได้ดังใจมันจะแข็งดังเหล็กแต่ว่าความอ่อนโยนจะงานให้อ่อนได้ดังใจอ่าขอให้สนใจที่จะใช้เครื่องมืออันนี้ให้ดีที่สุดด้วยกันจงทุกทุกท่านทุกทุกคนแล้วก็ให้ดําเนินตามพระรอตามรอยพระยุคคบาทของสมเด็จ บรมบพิตรพระราชสมภารข้อที่ห้ามัตวะ,ะคือความอ่อนโยนซึ่งเราก็จะเห็นกันอยู่โดยประจกักษ์ทั่วๆไปน่นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ความอ่อนโยนแห่งจิตใจเพื่อให้จิตใจเปลี่ยนไปได้ตามวัตถุที่ประสงค์ในฐานะพระราชามหากษัตริย์ก็ต้องมี น้ำพรดหรือทยอย่างหนึ่งในฐานะที่จะเป็นพระบิดาที่ดีเป็นพระสหายที่ดีเป็นอะไรที่ดีก็ยังมีอยู่ทั่วๆไปมกระทั่งที่จะเป็นสหายอย่างยิ่งแก่ประชาชนแก่คนยากคนเข็นใจก็ต้องมีจิตใจที่อ่อนโยนที่เปลี่ยนได้ ตามพระราชประสงค์เราทั้งหลายทุกคนจงมีน้ำใจที่อ่อนโยนที่เปลี่ยนแปลงได้เข้ากับสถานาการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรหรือกับบุคคลใดๆในเวลาใดในสถานที่ไหนสิ่งต่างๆอันเป็นอุปสรรคก็จะไม่เกิดขึ้นจกไม่มีมีแต่ความลูล่ลวงไปด,ด้วยดีโดยสามารถแห่งคุณธรรม อันเป็นทัศพิตรราชธรรมข้อที่ห้านี้ซึ่งอาจจะแปลกหูสำหรับบางคนอขอให้เอ่ยถึงกันจนชินปากที่จะพูดชินหูที่จะได้ยินว่ามัตวะความอ่อนโยนซึ่งทำให้มีได้ทัางทางวัตถุทางกายทางวาจาทางกิจทางสติปัญญา แล้วก็จะไม่มีอะไรที่จะเป็นอุปสรรคขีดกัน้นขัดขวางความสำเร็จในหน้าที่การงานและการสมัครสมานสามัคคีผูกพันกันเป็นสังคมแห่งเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายหวังว่าหาพวกเราทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายประชาชนทั้งหลายประชาชนชาวไทยทั้งหลาย อยากได้พากันดำเนินตามรอยพระอยูคุณบาทในทศพิตรรัชธรรมขอนี้ทำประเทศชาติไทยบรรลุประสบสุขสวัสดีอยู่ทุกที่พาราตีการเทิน